ไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยมากระบี่
มากี่วันแล้วนะ มาสองวันแล้ว นอนที่ไหนมั่ง
นอนครับ
ไปไหว้โค
ไม่ได้ไปรื้อ
เอ๊ะแล้วถึงผีเอาไปทำไรผีเอาไปทำไร
ก็เรียบร้อยแล้ว ผมว่าโยไปตั้งไว้แต่นู่นนี่มันมีอ่ะเป็นโพรงมันนี่ใช่ไหม
อืม
ซึ่งมันไม่มีอ่ะซึ่งผมว่าเอาไปตั้ง
อืม อืม
โอเค เดี๋ยวผมจะ
เออ
ผมไม่ได้ทำ
ให้เขาลงกลับบ้าน
ทำความผิดเลย
ไม่ ครับไม่ได้เป็นความผิดนะครับ
ร้อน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 
เดี๋ยวผมจะส่งให้คุณกลับบ้านอยากกลับบ้านที่หัวใจแล้วนะดำเนินการให้คุณได้กลับบ้าน
เมาเมา
แต่คุณอย่าดื้อนะ เออเดี๋ยวมีค่ารถ
อืม
มีค่าโอเค
ร้อน
เดี๋ยวขึ้น ด้านหลังรถ
ก็ครับ
วันก่อนก็ส่งไปแล้ว
จะไปธุระเรื่องไอ้เช่าบ้านเช่าอะไรเนี่ยพี่อยู่ข้างในห้องแถว เนี่ยสงสัย
จุดจุดไหนอะพี่ที่แกไปรื้อ
เนี่ยว่าจะรื้อเอาของแจกันที่ศาลโต๊ะนี่แหละ
อืม
แล้วไปเดินหาต้นไม้ตรงโน้นโน้น
ชาวบ้านนะนะ
เดินเข้าไปโน่นเลยห้องแถวเลยแล้วจะไปไล่หมงไล่หมา เนี่ยเดินมาผลักเลย
อืม
เนี่ยเดินมาผลักตรงนี้แล้วก็เดินทะลุไปโน่นแล้วเขาก็กลัวกัน เนี่ยเขาเดินออกทางนี้ เนี่ยน้อง แล้วก็ส่วนมากจะไอ้น้องไอ้น้องบูม
อ๋อ
แล้วก็ไอ้น้อง น้องชื่ออะไรนะที่ว่าในไทยรัฐแจ้งข่าวนั่นมันมีไทยรัฐแจ้งข่าวที่ติดตามอยู่
แจ้งเออพี่เอาตังค์ให้ซื้อเหล้ากินนี่
ผมไม่รู้สิบบาทยี่สิบบาทอ่ะ
ถึงกินเหล้าทุกวัน
ไม่ไม่ได้กินด้วย
อ่านี่วันนี้กินแล้ว
ผมกินเมื่อวานนู้น
เราใครเป็นคนมาบอกไอ้ผีมาเอาของเป็นคนเนื้อเป็นอะไร
พระพุ่ม
เขาพูดมาบอก บอกว่าให้ไปเอาไอ้นี่
พระพุ่มมัน
อืม
เจ้าว่า ผมไปขอมานั่นผมไม่ได้ลักขโมยนะ
อ่า อ่า
พระพี่นะ
เอาพี่เอาจากไหน
น้องๆนะ เขาให้มา
ตรงนั้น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 
ส่องใจกัน
อ่าคือป่าภูมิบอกให้ไปเอา
ซึ่งเอา
ตรงนั้นเมื่อกี้ใช่ไหม
ซึ่งผมไม่ใช่เอาไปไหนนี่ผมไม่ใช่เอาไปขายนี่ผมเอาไปว่างไว้ตรงนั้นตายตอนค่ำว่านั้นมันมีอยู่ซ่านหนึ่ง
อ๋อ
ก็ไม่มี
อืม
ย้ายที่
ครับยายดี
ไม่แล้วเมื่อกี้เห็นน้องไปหาอะไรเห็นน้องไปผักอะไรตรงนั้นแถวศาลนั่นแหละที่แถวนั้น
ขนาดแหละ
เหรอน้องโมโห ไปหาวางหรือว่ายังไงเห็นเขาบอก
ขนาดแหละผมไปผมว่าผมมีหาดอกไม้ไปเน็บเจกันเลยปะนี่
อ๋อ น้องหาไม่เจอ
ซึ่ง ซึ่งไม่มีเจกันซึ่งผมก็เดินมาหาเจกันเลย
อ๋อเมื่อกี้เหรอ
ซึ่งผมก็ไปขอเขาก็มาเอาให้เอาให้ซึ่งเขาผมก็เขาไป
เอ้ยน้องเดินไป
ข้อ
ว่าง
ห้องแถวก็ตกใจหมด
ข้อใครอะผีข้อใครอะ
เดินไปห้องแถว
ข้อป่าภูมิ
ไปขอดอกไม้เห็นว่า
ไม่เขาให้มาเจกันนั่น
อันไหนใครให้
เขานี่ใครเขานี่ใคร
ใครให้
จำไม่ได้เลยผมมอง
เป็นป่าภูมิไม้เออ
นั่นแหละพ่อตูมที่ตรงนั้น
ป่าภูมิไม้ปะนั้นเนอะ
ไม่ชาวบ้านให้แต่ผมไม่ได้ขโมย
อ๋อ อ๋อข้อชาวบ้านแล้ว
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้เดี๋ยว
บอกว่าเบื่อ
ตีนมึงจะไม่
ในป่าภูมิบอกเป็นว่าเบื่อ
ตึง ตึงเห็นมันหยุด ซึ่งถ้ากินเหล้าเอ็นมันคลาย
อ๋อถ้ากินเหล้าเอ็นมันใกล้
ครับถึงมาเมาเลย
อืม
นี่ตัวเล่นตีนมันอืม ยังไม่
แต่ถึงเตือนว่าปะพุ่มบอกเตือนนั่นปะพุ่มบอกเตือนว่าเว้ย
การแกลงโทษผม
ว่า
ผมต้องชดใช้กรรม
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเอ็นยึดเนี่ยนะ
ก็ ยำไม่เลยตีน
อืม
ยำไม่เลย เหลือนานเลยนะ
อืม
เพราะว่า
จึงต้องกินเหล้าเผื่อให้มันน่ายแบบนั้นเลย
มันมันจะก่ายเส้นครับ
อ๋อถ้ากินเหล้าเส้นมันคลาย มันจะไม่ปวด
มันจะไม่ปวด แต่ผมไม่ได้หลบใครนะ
อ่า มาเจอพี่พฤติกรรมเขายังไงครับ
อ๋อเขาเดินเดินเดินมาแล้วก็มาผลักศาลพระภูมิอ่ะ
อืม
แล้วก็เดินไปที่บ้านชาวบ้านเขาจะฟันหมาหมาเห่าจะฟันหมาแล้วก็เดินพังพังมา
อืม อืม ชาวบ้านก็เลยกลัวนะ
ชาวบ้านบอกให้ปิดตูค่ะ
อ่า
พี่ก็เลย
เขา
พี่ก็เลยโทรแจ้งนายไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของชุมชน
อืม เขาเขาเขามาอยู่แถวนี้นานแล้วยังพี่
เขาเพิ่งมา